ถ้าเราจะเติบโตเราก็ต้องลงทุน การที่เราเขาเรียกว่าฉายเดี่ยวอ่ะมันหมดยุคแล้ว มันเป็นยุคของความร่วมมือ
คำว่าแพลตฟอร์มแห่งโอกาส คุณศุภชัยช่วยให้นิยามสุดท้ายเพื่อจะทำงานได้ครับ วันนี้อยู่กับคุณศุภชัย เจียรวนนท์ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่ให้เวลานะครับ
ครับ ครับ
คุณศุภชัยครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมขอถามไถ่ทุกสุขก่อน
ครับเช่นเดียวกัน
เครือเจริญโภคภัณฑ์นี่เป็นเครือใหญ่ ผมทราบว่ามีพนักงานก็หลักแสนคนทั่วโลกนะครับ จริงๆ ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วดำเนินการยังไงครับในช่วงเวลานี้
ตอนนี้เรามี operation อยู่ใน ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ รวมประเทศไทยด้วย ก็มีพนักงานน่าจะประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับ ครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ปาเข้าไป สามแสนห้าหมื่น แล้วนะครับ
ท่ามกลางวิกฤตนี่หลายคนพยายามจะปลดพนักงานออก แต่ว่า ซี พี ก็ประกาศตั้งแต่ต้นทางว่าจะไม่ปลดใครออกเลย ฉะนั้นหนักไหมครับ เอาจริงๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็หนักนะครับ จริงๆแล้วไอ้วิกฤตการณ์โควิดเนี่ยมันกระทบทุกคนแหละ ไม่ว่าบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่สะเทือนหมดนะครับ ในยามวิกฤตเนี่ยเราต้องลดต้นทุนครับ แต่ว่ามันมีด้านอื่นให้ลดเยอะแยะนะครับ แทนที่เราจะไปลดจำนวนพนักงานเนี่ย
อ่า
เราก็ไปลดด้านอื่น แล้วก็ไปช่วยเสริม
ครับ
productivity
ครับ
หรือว่าประสิทธิผลต่อพนักงานให้สูงขึ้นโดยการใช้เทคโนโลยี
คุณศุภชัยครับ คุณศุภชัยบอกว่ามีตั้ง สี่แสน คนทั่วโลก และในไทยตั้ง สามแสนห้าหมื่น เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่แบบมโหฬารนะครับ แล้วมันจะต้องมีการปรับตัวยังไงกับช่วงเวลาวิกฤตที่ต้องอาศัยความคล่องตัวสูงนะครับ
คือต้องเรียนนะครับว่าธุรกิจที่มีความคล่องตัวสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี ยังไม่พอนะครับ เป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนโดยคอมพิวเตอร์หรือข้อมูล เราเรียกว่าเป็น digitalization บางทีเราเรียกว่า digital economy ใช่ไหม ก็คือต้องเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบตามเวลาจริง หรือว่า real time ดังนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่ทำให้บริษัทเกิดเขาเรียกว่าเกิด dynamic หรือเกิดการปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สอดคล้องกับตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจำเป็นครับที่ต้องให้ทุกคนเห็นข้อมูลเดียวกัน
อืม
หรือพูดรวมๆก็คือ digitalize นะครับ และทุกคนเมื่อเห็นข้อมูลเดียวกันเท่ากับเราอะไรครับ เรา empower เขา คือเราให้อำนาจเขา เพราะอำนาจก็คือข้อมูล ในการที่เขาจะปรับเปลี่ยนหรือนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่าเกิดแนวทางความคิดหรือนวัตกรรมใหม่ๆ หนึ่งในนั้นเราพูดเราพูดคำโตๆว่า e-commerce คือคนจะรับบริการจะซื้อสินค้าเราเนี่ยต้องทำได้อย่างสะดวกสบายผ่านอินเทอร์เน็ต ผมก็ยังไม่ได้บอกว่าเราทำได้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกระบวนการ transform ที่สำคัญ ก็เป็นเหมือนกันหมดทุกอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเครือ ซี พี ต้องปรับตัวให้ทันครับ Digital Workplace นะครับก็คือการทำงานที่ใช้ข้อมูลเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งองค์กรแล้วก็มีความโปร่งใสแต่ก็ต้องมีแพลตฟอร์มนะครับมีแพลตฟอร์มมีซอฟต์แวร์ที่มาเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกันและทำให้ทุกคนเห็นข้อมูลเนี่ยนะครับยกเว้นข้อมูลที่เป็นความลับของลูกค้านะครับแต่ข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจทุกๆวันเนี่ยตั้งแต่ระดับสูงจนกระทั่งไปถึงระดับหน้างานเนี่ยเห็นเหมือนกันมันทำให้องค์กรเนี่ยมันมันแฟลตนะครับ
มันแฟลตลงมามันแบนได้เพราะทุกคนเข้าถึงข้อมูลเดียวกัน
แล้วการตัดสินใจก็รวดเร็วขึ้นการเปรียบเทียบความเป็นไปก็รวดเร็วขึ้นแล้วก็ความเป็นองค์กรที่สามารถทำงานหลายๆงานได้ในเวลาเดียวกัน
ครับ
และไม่เป็นไซโล เราเรียกว่า modular organization
อ่ามันหน้าตาคือไงฮะทุกคน
นะครับ
lean flat
เออในขณะที่ทุกคนแบ่งหน้าที่กันใช่ไหม
แล้วก็ ฮะ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยทุกคนเป็นเถ้าแก่ด้วย
อ๋อให้ความเป็นเจ้าของกับทุกๆคน
อ่าทุกคนเป็นเถ้าแก่เพราะว่าสามารถทำงานที่ขับเคลื่อนได้ทั้งองค์กร
ตัดสินใจได้มีความเป็นเจ้าของร่วม
นะครับอันนี้ ใช่อย่างนี้นะครับก็ต้องเป็นองค์กรที่ผสมผสานละผมยังไม่ได้บอกว่าเครือเนี่ยทำสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราอยู่ในเส้นทางในการเดินทางอันนี้ที่ท้าทายแล้วก็ถ้าทำสำเร็จเราก็เป็นองค์กรยุค สี่จุดศูนย์ หรืออาจจะพูดว่าเป็น ห้าจุดศูนย์ ก็ได้และมีศักยภาพสูงในการแข่งขันในระดับเวทีโลกซึ่งก็แข่งขันกันดุเดือดมากนะครับ
เมื่อเช้านี้เองผมก็ได้รับข้อมูลที่ประเมินตลาดในภูมิภาคนี้สิงคโปร์นี่ จี ดี พี ขึ้นใช่ไหมมาเลกำลังฟื้นจีนนี่ล็อกล็อกซะจนเดลต้าเนี่ยหมดสิ้นแล้วทั้งประเทศทั้งแผ่นดินใหญ่ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มแล้วก็น่าสนใจนักลงทุนชาติตะวันตกก็เริ่มกลับเข้ามากว้านซื้อหุ้นบริษัทเทคของจีนหรือบริษัทต่างๆเพราะว่าเขาบอกบรรยากาศมันน่าลงทุนทีนี้อย่างไทยนะครับผู้ว่าการการธนาคารประเทศไทยคนใหม่ดอกเตอร์เศรษฐวุฒิก็เป็นคนเก่งมากก็บอกจะทำทุกวิถีทางเลยที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นได้ฉะนั้นคุณศุภชัยคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเราจะสานต่อความบวกเพื่อทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการลงทุนนี้ต้องทำอะไรต่อบ้างครับ
คือนะครับสิ่งที่เราหยุดทำไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเรามองภาพก็คือว่าถ้าเราจะเติบโตนะครับเราก็ต้องลงทุนเลยหรือหรือเราต้องทำในสิ่งที่ต่างไปจากเดิม
ครับ
เราต้องสามารถสร้างนวัตกรรมเราสามารถเพิ่มมูลค่า
ครับ
นะครับเรามีการลงทุนใหม่เกิดขึ้นเราถามว่าต้องรัดเข็มขัดไหมรัดเข็มขัดครับแต่ไม่หยุดการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนที่นำไปสู่ศักยภาพใหม่สร้างนวัตกรรมใหม่ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมการปรับเราเรียกว่า digitalization หรือว่าทำให้องค์กรเราเป็น สี่จุดศูนย์ ก็เป็นเรื่องที่มันไม่ควรหยุดการลงทุนโดยเฉพาะถ้าเรามองเป็นธุรกิจที่มองระยะยาวนะครับเราต้องเดินหน้าต่อเนื่องเผลอๆถ้าเห็นวิกฤตบางส่วนเป็นโอกาสต้องลงทุนเพิ่มนะครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามนะครับการที่เราเขาเรียกว่าฉายเดี่ยวอ่ะมันหมดยุคแล้ว นะครับมันเป็นยุคของความผนึกกำลังการผนึกกำลัง เป็นยุคของความร่วมมือ ทุกวันนี้มันไม่ได้แข่งขันกันเติบโตด้วยการโตในประเทศอย่างเดียวนะครับอย่างจีนอย่างเกาหลีใต้อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตมาจากการ
ครับ
export นะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตที่จะทำให้เรามีศักยภาพที่ เป็น ระดับภูมิภาคเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งถ้าไม่ผนึกกำลังกันเนี่ย
อืมลำบากแน่
โอ้ทำได้ยากนะ ถ้าต่างคนต่างพยายามเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแต่ถ้าผนึกกำลังกันเนี่ย สามารถจะไปได้ไกล
ครับ
ทีนี้ถ้ามองในภาพของเครือเนี่ย เราเนี่ยมีธุรกิจหลักเป็นเรื่องของเกษตรกับอาหาร แล้วเราก็ทำเรื่องเทรดอยู่แล้ว นะครับ ก็น่าจะสามารถผนึกกำลังกับ เอส เอ็ม อี ไทยได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะทำเรื่องนี้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
แปลว่าหลังจากนี้จะเต็มที่ขึ้นในการผนึกกำลังกับ เอส เอ็ม อี
ใช่ครับ เราค่อนข้างจะ แขนงที่สองที่เราใหญ่เนี่ยหรือว่ามี อย่าบอกว่าใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้วไม่ใหญ่แต่ว่าทุกคนคิดว่าเราใหญ่คือค้าปลีกแล้วก็ค้าปลีกเราเนี่ยทุกวันนี้อยู่ในประเทศอาเซียนเกือบทุกประเทศแล้ว แต่ต้องขยาย
อ๋อ
ใช่ถ้าเราสามารถที่จะสร้างเราเรียกว่าเวทีหรือว่าแพลตฟอร์ม ของโอกาสให้เกิดขึ้น
ครับ
ในเรื่องของค้าปลีก ผนวกกับเรื่องอีคอมเมิร์ซซึ่งวันนี้ค้าปลีกกับอีคอมเมิร์ซเวลารวมมันเขาเรียก โอ ทู โอ
อ่า
ครับ Online to offline offline to online นะครับ retail ทางด้านค้าปลีกอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นเวทีเป็นแพลตฟอร์มของโอกาสเนี่ยให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยแน่นอนเราต้องทำงานร่วมกับทางภาครัฐนะครับเราต้องทำงานร่วมกับ เอสเอ็มอี
ครับ
ที่มีศักยภาพสามารถนำเอาสินค้าไทยเราเนี่ย ไปขยายต่อในภูมิภาคในระดับภูมิภาคหรือแม้กระทั่งในระดับโลก แต่เราต้องผนึกกำลังกันเฉพาะเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ
อ่า
ซี พี Group เนี่ย เราเราไม่มีนวัตกรรมเยอะและเพียงพอหรอกครับ นะครับเราต้องทำงานร่วมกับ เอส เอ็ม อี เนี่ยครับ ไล่จนไปทั้งถึงที่เรานิยมพูดกันในยุคสมัยนี้คือ สตาร์ทอัพ
อ่า ธุรกิจเกิดใหม่จากสายเทคเนี่ยนะฮะ
สตาร์ท เอ่อธุรกิจเกิดใหม่ นะครับ เหล่านี้เราถึงจะมีโอกาสเห็นนวัตกรรม เราถึงจะมีโอกาสเห็นสินค้าที่มีศักยภาพพอที่จะแข่งขันได้ในเวทีภูมิภาคหรือเวทีโลก แล้วเราก็มาช่วยกันต่อยอดในเรื่องของการสร้างแบรนด์
ครับ
สร้างความน่าเชื่อถือ นะครับศักยภาพในการ ขยายหรือว่าเพิ่มศักยภาพการผลิตได้อย่างรวดเร็ว
โอ้เยี่ยมเลย
อันนี้ก็เป็นไม่ให้เกิดคอขวด นะครับบางทีไปแพ้กันที่เนี่ยฮะตายน้ำตื้นคือไปตายที่คอขวด
ไปติดอะไรฮะส่วนใหญ่คอขวดนั้นคืออะไร
นะครับ การผลิตเนี่ยเวลามันต้องพอมันติดตลาดมันต้อง scale up เนี่ยบางคนสเกลไม่ทัน
อ่าจริงจริงสินค้าหลายๆอย่าง
นะครับก็มีมีคู่แข่งเสียบแทนหรือมีต่างประเทศอื่นเสียบแทนสเกลไม่ทันเพราะว่าเรารอแต่ฐานการผลิตในประเทศ ซึ่งบางทีมันสร้างไม่ทันเราต้องเริ่มคิดว่าผู้บริโภคในระดับภูมิภาคแหละเพื่อจะเอาสินค้าไทยเรานี่แหละ export ออกไป นะครับขยายผลออกไป อันนี้ก็เป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการใหม่ที่เราต้อง สร้างศักยภาพขึ้นมา พร้อมๆไปกับการขยาย นะครับการลงทุนและการเปิดสาขาใหม่ๆ ตลอดจนเรื่องของออนไลน์อีคอมเมิร์ซ นะครับในระดับภูมิภาค นะครับคือคือวิธีคิดอันหนึ่งก็คือว่า เราจะใช้ประเทศไทยนี่แหละ นะครับเป็นศูนย์กลาง นะครับในระดับภูมิภาค ในการที่จะผลิตสินค้าที่เป็นที่ต้องการในระดับภูมิภาคเอเชีย
ทีนี้ถ้าเราจะผลิตของเพื่อเอเชียและส่งออกไปฮะต้องใช้กลยุทธ์อะไรฮะทำให้ครองใจผู้คนได้
ข้อมูลครับนี้ถ้าเราบอกว่าข้อมูลมาจากไหนล่ะ นะครับเราบอกเออตลาด เขมรเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย ก็มาจาก ธุรกิจค้าปลีกของเครือ จริงๆแล้วค้าปลีกเนี่ยมันมันมี กระบวนการที่ไม่ซับซ้อนนะครับ คือของที่วาง บนเชลฟ์ ในระดับสายตาเนี่ยคือของที่ขายดีที่สุด
ฮะ อ่า
แล้วก็แบ่งเป็น category นะครับแบ่งเป็นรายการรายการประเภทประเภทไป คือเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าเราเลือก Product อีเนี้ย แล้วก็ดันยอดขายไม่ใช่ครับทุกอย่างผู้บริโภคเป็นผู้เลือก แล้วเราจะเห็นเลยว่าสินค้าอะไรเนี่ยนะครับการเกิดของมันเนี่ยนะครับแล้วก็การถ้าขายไม่ดีมันก็ค่อยๆถอยลงไปในระดับนอกสายตาไปหลังร้านแล้วก็ออกไป
ครับ
อันนี้เป็นกระบวนการมัน ค้าปลีกเนี่ยจะมีข้อมูลพวกนี้ครับ และตอนนี้เรามีข้อมูลในต่างประเทศเพราะเรามีสาขาที่เราขยายไป ในประเทศอาเซียนเนี่ยเกือบครบทุกประเทศแล้ว แม้ว่าอาจจะยังไม่ยังไม่ใหญ่เท่าเมืองไทยแต่ก็มีข้อมูลของผู้บริโภคที่นำมาใช้ได้ว่าจริงๆแล้วสินค้าอะไรเป็นที่ต้องการในตลาดนั้นๆและสามารถเริ่มทดลองสินค้าของไทย รวมทั้งปรับสินค้าไทยเราเนี่ยให้สอดคล้องกับตลาดนั้นๆอันนี้เป็นกระบวนการที่ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยเราต้องใช้ข้อมูลครับและความเข้าใจตลาดเพราะฉะนั้นศักยภาพของเครือถ้าจะช่วย เอส เอ็ม อี ได้เนี่ย ก็คือเราต้องทำเรื่องของ Analytics เรื่องของวิทยาศาสตร์ข้อมูล นะครับเราก็เอาข้อมูลนี้มาแชร์กัน แล้วก็มาแบ่งปันกันวางแผน ไม่งั้นเดี๋ยวเราผลิตผิดๆถูกๆไม่สอดคล้องกับที่ตลาดเขาต้องการแล้วเราก็เทสตลาดได้ ก็ไม่ต้องเสี่ยงเกินไปเราเริ่มจากไปอันหนึ่งสาขานี่ไปทีเดียวร้อยสาขาเดี๋ยวผลิตไม่ทันแล้วของก็เสียหาย แล้วก็ไปสามสาขาเมืองใหญ่ก่อนเป็นยังไงทดลองดูอ้าวขายดีขยายเป็นสิบ ขายดีอีกเอาคุณกำลังผลิตพอไหม วางแผนร่วมกัน ถ้าพอขยายเป็นร้อย
คุณศุภชัยเน้นย้ำมากเรื่องวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะ ผมขอยกคำหนึ่งซึ่งถูกพูดไว้สักพักแล้วว่า data is a new oil ความหมายคือการขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันโลกอดีตแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขุดเจาะข้อมูลกันทั้งนั้น เอาข้อมูลมาคลี่ เอามาดู เอามากระจาย ส่งผลกับทุกธุรกิจนะครับ ฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากถามครับ คำว่าแพลตฟอร์มแห่งโอกาสที่ ซี พี เองก็อยากจะอ้าแขนรับทุกคน เอา เอส เอ็ม อี เข้ามาร่วมงานด้วย พาสินค้านี้ออกไปในต่างประเทศ คุณศุภชัยช่วยให้นิยามสุดท้ายเพื่อจะทำงานได้ครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มแห่งโอกาสนี้อย่างไร หลังจบวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ครับ
ทรัพย์สินทางด้านข้อมูลของเราเนี่ย เราควรจะต้องมาแบ่งปัน เราไม่ใช่ว่าเก็บไว้คนเดียว
ไม่ได้
เพราะยิ่งแบ่ง ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ครับ
เพราะมันโตไปด้วยกัน แต่ถ้าเราไม่เอาข้อมูลเนี้ยมาแบ่งปันกันเนี่ย ในการที่จะวางแผนแล้วให้มันสอดคล้องกับความต้องการตลาดเนี่ย
ครับ
เราก็รู้ของเราอยู่คนเดียว เราก็ไม่โตนะครับ เราต้องแบ่งปันข้อมูลตัวนี้และเป็นข้อมูลที่วิเคราะห์มาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างกระบวนการว่าตลาดในระดับภูมิภาค หรือแม้กระทั่งในระดับโลกต้องการอะไร
คือจะช่วยกันโตแบบไม่ต้องมาแย่งเค้กก้อนเดิมทรัพยากรเดียวกัน แต่ช่วยกันออกไปหาปลาขยายน่านน้ำในการจับปลาให้ได้มากขึ้น นี่ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลาแล้วก็ให้แนวคิดที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะวิธี อันนี้ดีที่สุดเลย ผมว่าแนวคิดนี่เราหาฟังได้หลากหลาย แต่วันนี้วิธีเรารู้แล้วว่าถ้าเราจะใช้แพลตฟอร์มแห่งโอกาส เรามาผนึกกำลังต่อท่อไปสู่โลกเนี่ยเครือ ซี พี เป็นหนึ่งในวิธีเหล่านั้นนะครับ ที่จะพาให้สินค้าและบริการของไทยไปสู่ระดับโลกได้นะครับ วันนี้ดีใจที่ได้คุยกับคุณศุภชัย เจียรวนนท์นะครับ ประธานเครือเจริญโภคภัณฑ์ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับคุณหนุ่ยครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ